โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมคนดีคนเดิมนะครับผม ไม่รู้คนดีปะโอเค เข้าเรื่องเลย 4-4 ธรรมดา แรงสู้เขาไม่ได้ ไปล่วงมาสองตาแล้ว ดูแล้วแวววันนี้ มีตกไดมอนด์แน่นอนเลย เฮ้ย 99 ก็ในเกมนะครับ รู้สึกมันจะหานานเกินไปแล้ว ฟุบฟุบฟุบใส่ตูดใส่ตูด ลืมว่าเปิดไมค์
สวัสดีครับ
โทษที โทษทีเพื่อน รอให้อยากแล้วจากไป ไม่ต้องสวัสดีครับหรอก ปุ๊บปุ๊บเงี้ยวไม่ได้แดก อุตส่าห์ยืนให้ยิง ว้าย รักนะ ไปละ ไม่อยู่แล้วจ้า เพื่อนรับกรรม เงี้ยแงน แน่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 ไอ้เชี่ยดิไปจากชีวิตกูไปจากชีวิตกูจะตามหลอกกูเป็นผีไอ้ยัดแค่ไม่ต้องมารักกู กูให้เลย fuck you ไปละปุ๊บปาบปุ๊บปาบอือรักกูเหลือเกินจิบหาย วิ่งตามกูอยู่นั่นแหละ วันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสู่อุรากว่าที่เคยเฟิร์สบลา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  ตายแล้วหลอนเพื่อน หัวแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิด ไม่นะเพื่อน ไว้ไม่ได้แดก ตกใจเพื่อน เพื่อน ไอ้บ้านี่ แอบมองเธออยู่ปะจ๊ะ นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย เขาว่า อ้าว เพื่อน มันคือแผนนะนะ มันเป็นสูตรที่ใส่อะ เบื่อแล้วใส่สูทอยากใส่หน้าคนนะครับผม แรงสู้เขาไม่ได้กูมาผ่านในแบบนี้ เอ้ย เจริญเถอะ ว้าว เขาวิ่งไปนู่นกันแหละ ลูกเกลี้ยง ปะโถเอ้ย ไม่โดนสักลูกเลย เกลี้ยงไหมเนี่ย เมียนมันเพื่อน โซยมันเลยเพื่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ลู่ลู่ลู่ ลู่นา ทำไมมันเงียบวะเนี่ย เจริญพร แจกจริงทุกวันค่ะ แจกจริงทุกวันค่ะ สัตว์ ถ้ามันเป็นคอเซ็นเตอร์นะไอ้สัตว์ ถูกจังหวะเหลือเกิน โอ้ยศูนย์แดง และโปรดจงจำไว้ <coughs> เสียงยิ่งไม่ดี เดี๋ยวคนดูก็รำคาญ อุ้ย ว้าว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  เรียบร้อย เกือบ อ้าว <laughs> โทษทีเพื่อน <laughs> เพื่อนขอโทษ เราขอโทษเพื่อน เราขอโทษ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนนะ ไปไหนอะ โอ้เพื่อนเอ้ยขอโทษเพื่อน <laughs> โอ้โห ไอวอลอย่างถูกจังหวะ นี่แหละคือการไอวอลที่ถูกต้องนะทุกคน ต้องตั้งกันเพื่อน ตั้งกันทำไมกระสุน กันระเบิดได้มาเพื่อน ยังชอบเลย จังหวะอีสปอร์ต โคตรซิทคอม ขอโทษนะเพื่อนนะ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนนะเมื่อกี้ เราให้สินสอดไปละสองกล่อง เราให้ยาไปละ2กล่องนะเพื่อนนะ ถือว่าเจ้ากันนะเพื่อนนะ ฝั่งนึงน่าจะออก ว้าชนะแล้วโหล ชนะแล้วชนะแล้ว ได้ไฮไลท์แล้ว ได้ไฮไลท์แล้ว โอ้ย ยังแก๊ป 11 kill 4,000 damage โอเค พอหอมปากหอมคอเนาะทุกคนเนาะ ทุกอย่างเป็นอารมณ์ตามเกมนะทุกคนเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็เอาสักเกมไหม เอาแค่เกมเดียวดีกว่าเนาะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ถ้าใครรักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไลค์เยอะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปเนาะ ทุกวันนี้ก็รู้สึกไม่มีกำลังใจทำคลิป ไป ทุกคน see you again.